สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียว ร่วมกับมหาวิทยาลัยปักกิ่ง เปิดรับสมัครหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีนรุ่นที่ 5 หรือวทจ.5 เรียนทุกวันอังคารเดือนมกราคมถึงมิถุนายน 2566 ระหว่างเวลา 13 น.ถึง 18 น. 30 น.ณ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวยศเส และโรงแรมยูสาทรเปิดรับสมัครถึง 15 พฤศจิกายน 2565 โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0902209838 02 312 6387 หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 312 6300 ต่อ 1546 รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ